สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้หนาหักทั้งคนเก่าและคนใหม่ด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้สาวเมืองศรีมาเลาะป่านะคะเพราะว่า อยากมาส่องเมืองเห็ดนะคะแต่ว่ามาเจอเห็ดก่อนจะไป เมืองเห็ดกะมาทำความเข้าใจเนาะจ้ะเนาะเห็ดอยู่อ่ายุโรปนี่ถ้าบ่มั่นใจ ก็บ่ต้องไปเก็บนะคะแต่ว่าสาวเมืองศรีย้ำบ่อยๆเพราะว่าโดยส่วนตัวน้ำจะเก็บเฉพาะเห็ดที่เจ้าของหูจักด้วยจ้ะเพื่อนๆเห็ดที่เจ้าของบ่หูจักก็ศึกษาไปก่อนนะคะ และน้ำมะพอดงนี่มันเป็นดงเลยจ้ะ ดงเห็ดนะคะ โดยส่วนตัวบางคนเพิ่นก็เคยเก็บนะคะแต่ว่าคนที่เคยเก็บเก็บเพิ่นต้องแม่นแม่นเลยจ้ะจังสิเก็บ นี่จ้ะ เนาะค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นนะคะ นี่จ้ะ แต่น้ำน่าจะคิดว่าเป็นเห็ดไข่นะคะ แต่ว่ากะคือน้ำบอกนะคะเพื่อนๆ เฮ้าเบิงไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะเด้อเบิงไปศึกษาไปก่อนนะคะบ่ต้อง บ่ต้องบ่ต้องเร่งด่วนนะคะบางคน เพิ่นแม่นแล้วเพิ่นเคยเก็บเพิ่นก็จะหูเนาะจ้ะ เห็ดไข่อ่า เห็ดไข่เห็ดนาแหล่อีหยังบ้านเฮานะจ๊ะ แต่นี่มันเป็นเห็ดยุโรปนะคะ ขอโทษนะคะน้ำปิ่นให้เบิ่งซื่อๆจ้ะนี่ นี่จ้ะ มองนี้เพิ่นก็จะเป็นอ่า เขียวๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เยอะมากนะคะ แต่น้ำน้ำแค่ไทยเพิ่งซื้อๆด้วยจ้ะเพื่อนๆเป็นปลาเลยจ้ะ แค่เอาลงให้ดูเฉยๆนะคะโดยส่วนตัวน้ำก็ยังไม่ทันเคยเก็บกินนะคะเห็ดชนิดนี้ ปีที่แล้วน้ำมาน้ำกับพ่อแบบนี้ละจ้ะ ก็มีคนเขาคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นเห็ดไข่นะคะ แต่ว่าคือว่าล่ะจ้ะเพื่อนๆเห็ดเราไม่รู้เราก็ไม่ต้องไปเก็บนะคะ บ่ต้องไปเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะไปจ้ะให้ไปเบิ่งต่อว่าเขาจะพอเห็ดหยังอีกนะคะแนะนำขอถ่ายรูปแป๊บนึงจ้ะ จะเพื่อนๆนำมาอีกปลาหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะมาส่องเห็ดนะคะ เพื่อนๆแนมเห็นน้ำหนามอยู่บ่จ้ะ เป็นเห็ดผึ่งเนยนะคะ แปลกใจนะคะปีนี้ ปกติเห็ดผึ่งเนยยังไม่ทันออกนะคะ มาข้าวก่อนหนังก็พอสามดอกจ้ะ นี่พออีกสองดอกเนาะจ้ะ แต่น้ำจะเบิ่งไปเรื่อยๆด้วยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เพิ่นยังออกบ่หลายนะคะ คราวที่แล้วน้ำเก็บไปน้ำก็ไปเขาอัน เขาฟิตนะคะ แล้วน้ำย่างเลาะเบิ่งอีกค่ะแม่นเจอหลายๆน้ำจะซื้อมาเอาจ้ะ นี่จ้ะ เป็นเห็ดผึ่งเนยนะคะเพื่อนๆอร่อยเหมือนกันจ้ะแต่ว่ามันเยอะไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะ
ไปต่อนะคะ
สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะมื้อนี้สาวเมืองศรีเลาะป่าอยู่ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะว่าจะมาหาเห็ดผึ่งนะคะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆบางหมองเขาก็ออกเลยนะคะแต่ว่าหมองบ้านสาวเมืองศรีเนี่ย เจอแต่แฮก Hexe เห็ดแมวมดเนาะจ้ะภาษาเยอรมัน Hexe นะคะ แล้วก็เห็ดอ่า เห็ดอ่า Goldpfefferling Goldpfefferling อ่าถ้าน้ำว่าพี่ก็ขอโทษด้วยจ้ะเห็ดผึ่งเนยนะคะ แล้วก็เห็ดผึ่งใต้พินกับอ่า อื่นๆนี่ มารู้น่ะจังสี่ก็ยังมาท่านเห็นนะคะ น้ำก็เลยอัน ปั่นจักรยานมามองที่น้ำบันพ่อเฮ็ดไอ นี่จ้ะ อันนี้ เดี๋ยวด้วยจ้าเพื่อนๆนี่อันนี้น้ำก็เบิ้งเบิ้งเบิ้งซื่อๆด้วยจ้าเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวน้ำจะเอาต่อเนาะจ้ะเนาะ คือว่าล่ะค่ะถ้าเฮ็ดบ่ฮู้จักก็ให้เพื่อนๆถ่ายรูปแล้วก็ โพสต์ถามหมู่นะคะถ้าบ่มั่นใจก็อย่าไปเก็บแล้วก็อย่าไปแตะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้น้ำจะพาเพื่อนๆมาเลาะหาเห็ดเผิงแต่บ่เห็นนะคะน้ำก็จะมาเอาเห็ดนางฟ้าไปใส่ต้มยำนะคะแล้วก็น้ำก็มาพออันนี้ บ้านเฮาคือกันกับเห็ดเห็ดนาไอ เห็ดไข่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำบ่ได้เก็บนะคะแต่น้ำจะเอาให้เบิ่งแล้วก็อยู่เยอรมนีนี่โดยส่วนโตนะคะ แนะนำเก็บและน้ำแนะนำซื้อว่าวก่อนนะคะเนาะ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางร่ม มันเป็นเห็ดออกตามธรรมชาตินะคะออกตามป่า ตามป่าตามเขาเนาะค่ะในต้นไม้ต้นไม้อันนี้เขาเอิ้นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นภาษาอัน เป็นต้นเหลานะคะ มองมองก็จะเกิดแบบ ต้นไม้สดๆเพิ่นก็เกิดนะคะ มองมองก็เกิดตามที่ขอนไม้ที่ล้มแล้วก็ตายนะจ๊ะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆ เจอเห็ดนางฟ้านางร่มนะถ้าบ่มั่นใจนะคะเห็ดตัวนี้จะมีคู่แฝดด้วยค่ะ ขาวจั๊วะคือหยวกนะคะดอกเพิ่นก็สีน้อยๆดอกค่ะดอกเพิ่นบ่ใหญ่นะคะดอกขาวคือหยวกเลยนะคะอันนั้นคือคู่แฝดของนางฟ้านางร่มแต่ว่าชนิดสีสาวเมืองศรีเห็นอยู่นี่แบบนี้ทานได้นะคะกินได้นะคะเอาไปเฮ็ดต้มยำไปเฮ็ดแหนมหรือว่าไปอบตากแห้งแล้วจากขอบคุณหลายๆด้วยจ้ามีพี่คนหนึ่งมันว่า น้องน้ำคือบ่เก็บมาไปอบ ตากแห้งมื้อนั้นน้ำบ่ได้เอาอุปกรณ์อิหยังมาจ้ะแล้วก็มากับแฟนนะคะก็เลยคิดว่ามื้อใหม่อยากจะมาเก็บนะคะมื้อนี้น้ำเอาของมาแล้วจ้ะ ตะกร้าสางคือเก่านะคะ แนะนำจะเอาเห็ดไอ้ดอกสีแดงๆให้เพื่อนๆเบิ่งด้วยจ้ะเด้อ โดยส่วนตัวน้ำก็เห็นเห็นน้ำก็ทายยังสี่ล่ะค่ะแต่น้ำก็ยังบ่ทันเคยเก็บคือเก่านะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าเห็ดยุโรปมันบ่คือเห็ดบ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆถ้าคนบ่แม่นบ่บ่อันบ่แม่นอีหลีบ่อันนี้อย่าไปเสี่ยงนะคะอันนี้น้ำแค่ทายลงให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ คือกันกับเห็ดไข่นะคะ เพราะว่าเห็ดอยู่นี่มัน มันเบิ่งยากจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ คล้ายๆเห็ดไข่เนาะ ดอกเพิ่นนะคะ นี่จ้ะ แต่น้ำก็บ่เก็บนะคะแค่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆแต่น้ำจะพาไปเก็บเอ่อ เห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะเนาะจ้ะเพื่อนๆจะน้ำมาหอดคอนเห็ดนางฟ้านางลมแล้วนะคะ แต่ว่า ผ่านไปสองมือสามมือเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเฒ่าแล้วนะคะ นี่จ้ะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะปีใหม่เฮาจะค่อยอันฮู้แล้วว่าเพิ่นเคยเกิดอยู่นี่เห็ดชนิดนี้เพิ่นจะเกิดแต่หม่องเดิมๆนะคะ นี่จ้ะ มือที่น้ำมากกาแฟน่ะเพิ่นยังอันบ่ทันอันนี้ปานใดจ้ะนี่ แป๊บเดียวเองเนาะ เพิ่นเกิดน้ำปลาเนาะจ้ะเพื่อนๆเกิดตามธรรมชาตินะคะแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ น้ำก็บ่เก็บนะคะเพราะว่ามันเฒ่าแล้วเก็บไปกะ บ่ไอเห็ดมันอันนี้เนาะจ้ะเนาะเห็ดมันเฒ่า นี่จ้ะ เลือกบ่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆเลือกเอากับบ่พอสิแกงนะคะบ่พอสิแกงบ่พอสิไปเฮ็ดหยังจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปแล้วก็น้ำจะเอาลงไว้อันที่ได้จำไว้นะคะ เป็นคลิปเก่าๆที่เจ้าของเคยมาย่างเก็บแล้วก็เอาลงลงแล้วก็เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็จำไว้นะคะ ว่าเพิ่นเกิดยามนี้ฤดูนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆสั้นละค่ะเพื่อนๆย่างปลาว่าจะมาเอาเห็ดนางรม <laughs> ประจำเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย เจอเห็ดมาเอามาเอากับเห็ดมันเถาแล้วจ้ะเนาะ สั้นละค่ะเพื่อนๆน้ำจะจบคลิปมา <laughs> มาเอาเห็ดนางฟ้านางลม ไปแกงต้มยำไว้ใน คลิปนี้ด้วยจ้ะเด้อถ้าเพื่อนๆมากกะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ซอยเป็นแรงใจให้คนไกลบ้านโดนๆในเด้อจ้ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย